วิธีดื่มน้ำที่ถูกต้องน้ำใสชีวิตใส น้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญของร่างกายเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยง ให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่รู้หรือไม่ว่าการดื่มน้ำให้ถูกวิธีส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่าที่คิดเรื่องราวนี้ จะพาคุณไปรู้จักกับน้ำใสเด็กหญิง ผู้รักการดื่มน้ำ เช้าวันหนึ่งน้ำใสตื่นนอน ด้วยความสดชื่นเธอรีบคว้าแก้วน้ำดื่มน้ำเย็นๆหนึ่งแก้วอย่างรวดเร็วคุณ แม่เห็นเข้าจึงเอ่ยถามน้ำใสดื่มน้ำเร็วขนาดนั้น ระวังสำลักนะลูกน้ำใสยิ้มกว้างตอบว่ารู้แล้วค่ะแม่หนูอยากดื่มน้ำให้ชุ่มคอไฮตอบว่าการดื่มน้ำให้ถูกวิธีนั้นสำคัญ ไม่แพ้ปริมาณที่ดื่มนะลูกควรดื่มน้ำทีละน้อยค่อยๆจิบ ไม่ควรดื่มเร็วหรือดื่มทีเดียวมากๆ เพราะอาจทำให้ร่างกายได้รับน้ำมากเกินไปส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ น้ำใสฟังคำอธิบายของแม่ด้วยความสนใจเธอกล่าวต่อว่าแล้วหนูควรดื่มน้ำวันละกี่แก้วคะคุณแม่ตอบว่า ปริมาณน้ำที่ควรดื่มนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่น เพศอายุกิจกรรมที่ทำสภาพอากาศสุขภาพ โดยรวม โดยเฉลี่ยแล้วผู้ใหญ่ทั่วไปควรดื่มน้ำประมาณ แปด แก้วต่อวันหรือคิดเป็น สอง ลิตร ผู้ชายควรดื่มน้ำวันละเท่าไหร่ผู้หญิงควรดื่มน้ำวันละเท่าไหร่ ปริมาณน้ำที่ควรดื่มต่อวันแนะนำให้พิจารณาจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้ เพศ ผู้ชาย ควรดื่มน้ำประมาณ สามจุดเจ็ด ลิตรต่อวัน ประมาณ สิบห้าจุดห้า แก้ว ผู้หญิง ควรดื่มน้ำประมาณ สองจุดเจ็ด ลิตรต่อวัน ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า แก้ว อายุ เด็ก ปริมาณน้ำที่แนะนำจะขึ้นอยู่กับอายุน้ำหนักและกิจกรรม ผู้ใหญ่ ปริมาณน้ำที่แนะนำจะขึ้นอยู่กับเพศน้ำหนัก และกิจกรรม ผู้สูงอายุ อาจจะมีความต้องการน้ำน้อยลงแต่ควรดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ กิจกรรม คนที่มีกิจกรรม ควรดื่มน้ำเพิ่มขึ้นจากปริมาณที่แนะนำ นักกีฬา ควรดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไปจากเหงื่อ สภาพอากาศ อากาศร้อน ควรดื่มน้ำเพิ่มขึ้นจากปริมาณที่แนะนำ อากาศหนาว อาจจะมีความต้องการน้ำน้อยลงแต่ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ